น้ำ น้ำรูปหล่อ น้ำคนหล่อเนี่ย เอานี่ใครนี่คนนี้ใคร คนนี้ถุงทอง คนนี้ถุงทอง เมฆ เมฆอยู่ไหนอะฝนฝนมานี่ลงมา มาดูที่เนี่ยใครมาเนี่ย มาแล้วแล้วพี่ก้าวมา มาแล้วเร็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 วมาดูดิมาดูดิ มาดูดิ เอาเมฆเมฆไปไปบอก บอกแม่ฝุ่นมาลูก แม่ฝุ่น อีกคนนี้มันถุงทองนี่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วไอ้คนนั้นมันคนใครนะ ฮะ โอ้ไอ้คนนั้นมันโชกุน โชกุนมันก็หล่อเหมือนกัน หล่อเหมือนกันหมดเลย อันนี้บักเอฟนี่ ฮะ ไอ้คนนี้มันใครเนี่ย ตัวเบลเลอร์วาล่าเนี่ยฮะ ใครว่า อ๋อคุณน้ำ คุณเมฆ คุณเมฆมาทางนี้ลูก โอ้คุณเมฆคุณเสือเมฆ เสือเมฆกลิ้งอีกแล้วเสือเมฆชอบชอบกลิ้ง ชอบกลิ้งเสือเมฆอะ ฝน แม่ฝน นี่ฟักแฟง รวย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 จะปีใหม่แล้วเมฆ คุณเมฆขลา อยู่ไหนน้อเนี่ย อันนี้คุณฝุ่น โอ้คุณฝุ่นนี่มันสวยจังเลยอะคนนี้ ฮะ คุณฝุ่นนี่สวยมาก คุณน้ำกับคุณถุงทอง เห็นไหมลูก นี่คุณฟักแฟงห้อยอยู่นี่ อุดมสมบูรณ์นี่เห็นไหมลูก โอ้โห คุณเมฆทำอะไรคุณเมฆอะ คุณฝุ่นหนีไปอีกแล้ว มาลูกมาทางนี้แม่ฝุ่น มาเลยมาลูกมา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 ทางนี้ลูกมา หาพ่อนี่โอ้โห ใครมาเนี่ยนะ พี่ก้าวมา พี่ก้าวก็มา พี่ก้าวก็มาพี่ก้าวบอกว่า ฝุ่นอยู่ไหน เห็นไหม ก้าวบอกว่าอยากเจออยากเจอฝุ่นจังเลยฝุ่นคนสวยนะอยู่ไหนนะ เมฆคนหล่ออยู่ไหนนะน้ำคนหล่อ อ้าวโชกุน ก็หล่อ โชกุนจะไปไหน เมฆกับฟ้า ฟ้าอยู่ไหนไม่มาเลย พ่อรออยู่นะฟ้าน่ะ ไม่มา อยู่กับเพื่อนบ้านแล้ว ทอง ลุงทองจะไปหาฟ้าเหรอฟ้าไปไหนเนี่ย ไปหาฟ้าให้พ่อหน่อยไป ทองไปดูที่ฟ้าอยู่ไหนนะ ฝุ่น น้ำ เมฆ ลมเย็นๆสบายๆเลยลูก นะ แดดอ่อนๆตอนบ่าย สบายเลย สบายดีครับ จะสิ้นปีแล้วส่งท้ายปีเก่า ส่งท้ายปีเก่าขอให้มีแต่สิ่ง เลวร้าย มันผ่านไปขอให้เหลือแต่สิ่งที่ดีๆ เพื่อ ต้อนรับปีใหม่ในปีหน้า ขอส่งท้ายปีเก่าเอาความไม่ดีให้มันหลุดพ้นไปจากชีวิต ก่อนนะครับ ขอให้ปลอดโปร่ง โล่งสบาย